หมายถึงโพธิปักขิยาธรรมของพระพุทธศาสนา37ประการแล้วก็มีชั้นมี7ชั้นเนาะ ืันนี้พิมพ์จีภาทุกคนมาวัดราชนาด,ดารามวรวิหารน้องมือนฮักาการังธมิทธิวาเขาเขามาในวัดราชนาด,ดานีเ่เนาะ เข้ามาด้านในของโลหะปราสาทนอพี่นอยมันก็เป็นสองสองนอพี่น,น้องลวดลายสันบนอันนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นไปสันสันบนนี้เนาะ ุพระดาน,นาพิงกับกราบไหวเพันเมื่อกี้เนาะใส่เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งแต่ละช่องของโลหะปราสาท เป็นยอดผุดเนาะยอดผุดขึ้นสถาปัตย์แห่งรัตนะโกสินเนาะบันไดผุดกัปิดไว้เนาะบันไดขึ้นไปสันบนของหอปราสาท มีลายสองขนาดนอกพี่เนอะภาษาไทยก็เอิ้นว่าหลายช่องเนาะอันนี้เป็นทางขึ้นเนาะบันไดทางขึ้น ประสาทโลหะเนาะอันนี้ก็สันสันสองนอะพี่เนอะสันสองสามารถไปไวองค์พระ มีลายทิศเราพี่น้องงามลายพี่น้อง จเป็นนังซื้อต่างๆ,างๆปืนกับเบืองที่เปินปูกจะเป็นสีแดงเนาะเพียงสีแดงทั้งเบิดส่วนกํแแพงปกกติถาปเป็นสีขาว กัะสิมีองค์องค์งพระพุุธรูปเนาะทั้งเมดมันก็มีประมาณเจ็ดสันนะพี่นอ้องกัะสิเบียงออกคว้ามือกระสิเป็นสันอันนี้ก็สันสามนะพี่นอ้องตอนนี้เขาอยู่สันสามของปราสาทโลหะ งามขนาดพี่น้อง มันกบซีมีลายลายทิศเนาะลายๆายทิศกะสีขายเคียงกันมาพิมพ์สีอวยกล่องมาทางเนาะนี่นนมันก็ซีขายเคียงกันทั้งเบิดลเนาะมพิมพ์สีพาท,ทุกคนไปขึ้นไปสั่งสีต่อเนาะนีเอยู่ในสั่งสี เปนส้น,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 นด่านอะ่ะมันเป็นโรงเรียนวัดราชนาดาเนาะดิฉันสิพาไปทานผู้ส้มขึ้นสันหาต่อเนาะสันหา ทั้งเบิร์ตก็มีเจ็ดสันเนาะส่วนยอดปราสาทกัมมีสามสิบเจ็ดอันนี้สันห่นี่มันมันได้ทางขึ้นอีกสันหกสันเจ็ดเนาะพี่เนาะมันได้มันกับสีคโคงขดเขียวเนาะ อันนี้พิมพ์สืผ้าขึ้นซันหกต่อ กัแบบตังยู่เจกลางอันนี้เนาะใจกลางเมืองนี่เลยเน,ะนาะด้านนั่นก็จิเป็นะเป็นวัดที่เขาเห็นอันนั้นก็เป็นพิมพ์สิภาพพี่พน,นองไปเบิ่งหอดทิดของวัดเลยเนาะอยู่อันนี้ก็เป็นปรา,าสาทด่านโน้นเนาะปรา,าสาทที่สนด,ดารามวรวิหาร อันนี้พิ่มก็อยู่สันหกเนาะสันหกดานบนก็นจะเป็นฮอปราสาสันเจ็ดสูงสุดนาะพี่เนาะนี่เนาะเนาชนว่าวิวต่างๆของกรุงเทพก็างกะเสีนเดี๋ยวพิ่มิสิทธห้าเขามาด้านใน่นาะพี่เนาะ ชนะด,ดาวรามวรวิหารก็เป็นอ่าเป็นวันติดกับไกลกับปอมมหาการนาอพี่น้องติดกับไอลานคับคารมหาเจ็ดเจ็ดชดาบดินนาอพี่น้องซึ่งเป็นเป็นครับคารับแขกเมือง เชิงสะพานฟานฟ้าลีลาหเนาะแล้วก็ย่างไก่กับวัดอันวัดเทพชิดารามนะที่ต่างของวัดราชนาดาเนาะพี่น้องขึ้นทะเบียนโบราณในปีพศในวันที่สอง,สองพฤศจิกาเนาะในวันที่สองพฤศจิกาประกาศพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบอสองนะพี่น้อง บาทสมเด็จพระนั่งกล้าวเจ้าอยู่หัวเพิ่นได้โปรใไ้สางโลหะปราสาทแท่นการสางเจดีนับเป็นโลหะปราสาทแห่งแรกของไทยเนาะพี่น้องโดยเพิ่นนไฮสางเป็นเป็นเจ็ดสันเนาะแล้วก็มียอดปราสาท37ยอนเนาะถือว่าไมยถึงโพธิปักขิยาธรรมของพระพุทธศาสนาสาสิบเจปราการแล้วก็มีชั้นมีเจชั้นเนาะ ยอดปราสาทสันเจ็ตกัสิเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตนะุกลางปราสาทก็เป็นช่องกลวงเนาะมีบันไดเวียน67ขั้นเนาะพี่น้องคือว้าลายเนาะพี่เราสามารถเดินส่มทิวทาัดดาันบนของปราสาทนี้ได้เนาะ ก็สามารถเห็นตึกต่างๆที่ชุ้งที่สุดอันนั้นตึกสองอันน่ะก็เป็นหนอ่อไอคอนสยามตึกคดเคียวนะ่ะกัสีสีออกสีเงินเงินแน่นะ่ะเป็นกระจกน่ะก็ตึกมหานครสกายวอล์กเนาะพี่น้องที่เห็นนะ่ะนี่นี่มองเมื่อพิมพ์นี่งามขนาดพี่น้องตึกเอ,อ่อดนนันปนอีฮาวเซนตึกต่างๆเนาะสวยงามเรียงราย ข้าขคืนมาฮอดสันเจ็ดคองฮอประสานนี่เนาะสำหรับสถาปติกรรมส่วนใหญ่ก็สิเป็นในวัดร,ราชนดาดรามก็ยังมีเป็นแบบไทยเนาะพระอุโบสถเป็นมีช่อฟ้าใบระกาเนาะหน้าบันหน้าบันลงรักปิดทองประดับด้วยกระจกงดงามนี่เนาะที่เป็นประดับ ใหน้ในกับปฏิสถานพระประธานอันนี้ก็เป็นบันไดช่างลงนะคนาะยังจะพาท,ทุกคนลงไปสานหลังส่วนภายในพระวิหารก็เป็นแบบศิลปะไทยเช่นกันเนาะใายในกับมีิพระพุทธรูปเนาะปางหามหาสมุทรเป็นประธานพระนามว่าพระพุทธสติธรรมนาราศก นาราศม,หมนหรือบ่อนพี่น้องพิ่ม์กับอ,อ่านภาษา,าราชศัพท์บคอยได้ปันไดเนาะถ้าพิษก็ต้องโคตทษขอภายนำพี่น้องลายๆนาเนาะตลาดสิดิเนินเนาะในเมื่อปัจจุบันเพราะว่ามีการกรา่อสร้างโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทยเนาะพี่น้องหัวมุมลาดถนนราดเเนินในสมัยจอมคล พีบูนสสงครามเป็นโรงภาพยนต์แห่งแรกต่อมากะในสมัยของไทยนอนต่อมากะในปีพศ2 5 3 2จึงไดมีการรื้อสาลาเสริมไทยเพื่อเปิดมุมเนาะถือว่าให um ้เปิดมุมทางเพราะประสาทโลหะนี่นะ ชบเพียงตอนนี้เนาะพี่น้องขอขอบใจพี่น้องเล่า5หทีติดตามแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านที่ให้การติดตามและให้กำลังใจพีมสมองานะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ